เอาล่ะไปอาบน้ำดีกว่า แต่ว่านะ อืม มันยังชื้นๆอยู่เลย ตากไว้ก่อนแล้วกัน หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ทำงานวิชา programming ให้เสร็จ แล้วไอ้เชฟก็มาพอดี แล้วก็เอาข้าวมาด้วย เยี่ยมเลย หลังจากกินข้าวล้างจานเสร็จก็เกิดเหตุการณ์พัดลมระเบิดแตกออกเป็นเสี่ยงๆ อะไรกันครับเนี่ย ลาก่อนนะพัดลม วันนี้ไม่มีเรียน แต่มีอบรมคนในคณะเรื่องการบัดกรี ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่มั้ง ก่อนกลับก็เราก็สังเกตรถของมันมากกว่าเจ้าของอะนะ ว่ายางมันแบนจังวะเฮ้ย ก่อนมาที่มอมันก็แบนรอบหนึ่งนะ แต่ว่าก็เติมไปแล้วนี่หว่า ก็เลยไปหาช่างซะเลยข้างหอ ข้อสรุปก็คือเหมือนจะมีตะปูอันแบบเนี้ยติดอยู่ในในล้อตอนเขาดึงออกมา แต่ก็ไม่เห็นว่าจะปะจะแปะอะไรนะ ก็เห็นเอาออกมาแล้วก็ใส่ยางเข้าไปใหม่ ก็ใช้งานได้ปกติเลย จากนั้นของที่ใช้ทำโครงงานก็มาส่งแล้ว เอาล่ะ แกะกล่องออกมาเช็คของกัน บอร์ดหนึ่งตัว รีเลย์หนึ่งตัว บลูทูธหนึ่งตัว จอ แอล ซี ดี กับอัลตราโซนิกอย่างละหนึ่งตัว และบอร์ดอีกหนึ่งตัว ครบ จากนั้นก็มาทำงานโปรแกรมต่อจากตอนเช้าให้เสร็จ เสร็จแล้วก็พักกินข้าวเย็นกัน ส่วนไอเชฟไปเล่นบาสแล้วพระจันทร์วันนี้เอาเรื่องอยู่เฮ้ย